เคนะครับผม มาเริ่มกันเลยมา ผมรอผมรอคุณอยู่เนี่ย <laughs>
<laughs> รออยู่อะ
ผมผมเข้ามารอคุณข้างในเนี่ยก่อนนานนานมาก
เรามาสรุปเราก็โอ้ยไม่มันหาเสื้อหาผ้าด้วยตากผ้าลืมเลย
ผมโดน ผมกำลังโดนไล่กระทืบ
ก็มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ตายก่อนอะแล้วเดี๋ยวก็โวยวายอะ
ก็คูณมาช้าเหลือเกิน ผมก็รออยู่นัด กี่ทุ่มนะ นาฬิกาน่ะมีหรือเปล่า
สองทุ่มจำได้แม่นเลยสองทุ่ม
อื ม
เป๊ะมากเลยอยู่ในซีรีบัมเลย
อืมนัดหนึ่งทุ่ม ทุ่มครึ่งกูทักไปบอกเพิ่งตื่น <laughs> โอ้โห
ตื่นมายังคอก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 อยู่เลย Has a good control over your emotion angry build up anger build up สามสิบเปอร์เซ็นต์ slower ขับรถช้าไปเลยว่ะ
อันนั้นแหละที่ผม อันนั้นแหละ อันนั้นแหละที่ผมที่ผมบอกว่ามันทำให้เกมเล่นยากขึ้น
ครามอ่ะนะใช่เหรอทำไมอ่ะ
อ่า มันจะเพิ่ม คือปกติมันจะมีแบบว่าสติแตกกลัวอะไรพวกนี้เฉยๆใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้ที่คุณอ่านเมื่อกี้คุณไม่เอะใจเหรอวะ <laughs> เวอร์มันมีอารมณ์โกรธเพิ่มขึ้นมาด้วยอะคุณ
ใช่แล้วถ้าเราโกรธแล้วมันไม่ได้เปิดอันติอะแบบตัวแดงอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ฟาด
มันจะทำ มีมีปัญหาเวลาแบบโกรธอะมันจะทำให้คุณมีปัญหาเว้ย
อืม Berserker they took everything you have
เออ แบบ อาวุธอาวุธพังง่ายอะ อาวุธพังง่าย อะไรอะเหนื่อยง่ายขึ้นอะไรงั้นอะ
โกรธอะนะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับพอพอคุณโกรธอะครับแล้วคุณก็ใช้แรงมากกว่าปกติอะ
โอ้แล้วมี นี่ไงแล้วก็มี they took everything you have นี่ไงไอ้ berserker เนี่ย killing zombie make you more angry
<laughs> นี่แหละ
every
คุณคุณคุณกำลังจะกลายเป็น
โอ้แล้วก็เป็นพวกนิสัยเสียที่แบบว่าอะไรเล็กๆน้อยๆก็ทำให้โมโหง่ายอีกโอ้โหนิสัยอะไรเนี่ยกระเพาะบางมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอาหารเป็นพิษ
<laughs> เอาเลยคุณเชื่อผมดิ
โอ้
แค่ไม่กินอะไรแปลกๆก็พอแล้วเว้ยนะ
หูตึงดีกว่าปะไม่เป็นระเบียบอันนี้คืออะไรวะลดความจุสูงสุดโอ้โหกลัวเลือดหอบหืดกระหายมากต้องการน้ำเพื่ออยู่รอด
ฮะเชี่ยเดี๋ยวๆที่พื้น เฮ้ยหม้อซุป เตาได้ เชี่ยคนเชี่ยอะไรพกหม้อซุปพกหม้อซุปไปต่อยซอมบี้วะ โอเค ผมเองอะ
นี่เพิ่งเห็นนะเมื่อวานเราใส่แว่นด้วยนะเนี่ย มา ดูดูแล้วมันเหมือนอันนี้เลยตัวละครที่สร้างมา
อะไรวะนะ
เหมือนไอ้อันนี้เลย ไม่พูดดีกว่า
เหมือนอะไร
เหมือน เหมือนคอม
เฮ้ยคุณใช้คำพูด แหม
มันเหมือนจริงนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นเลยไปเลยตัวเดิมอะไร
คุณฟัง คุณฟังผมนะคุณฟังผมนะคุณฟังผมนะไอ้เชี่ยคุณฟังผมนะผมผมอ่ะเปิดเปิดไลฟ์อยู่นะ <laughs> พูดอะไรนะ
มันเหมือนมันเหมือนนั่นเลยอ่ะมันเหมือนไอ้รูปรูปรูปไอ้เหมาอ่ะเออที่แบบใส่แว่นแล้วก็ทรงผมแบบข้างๆอ่ะ
หยุดอ่ะหยุดหยุดเลยนะแก แกควรจะหยุด
ลองนึกภาพตามดิ
โอเค ผมไม่นึกว่าไม่ไม่ <laughs> แก
เออ
เงียบไปเลย
กดปุ่มใดก็ได้เพื่อเริ่มเกมกดปิดเครื่อง
<laughs> ไอ้เหี้ย
ดึงดึง
กดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อเริ่มเกมกดปุ่มปิดเครื่องโอเคเยี่ยม
อืม
nice that nice
ตาอ่านหนังสือ <laughs> ในตัวเรามีของแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้เราเกิดในบ้านหลังเล็กเลย ที่คีบอาหารขยะหม้อทำอาหารก็คือเอาไปทำอาหารเขียงไม้ก็เป็นขยะ
คุณอยู่ตรงไหนวะผมอยู่ ผมอยู่ตรง คุณจำคุณจำคุณจำบ้านจอห์นวิกเมื่อวานได้ปะผมอยู่แถวแถวบ้านจอห์นวิกเมื่อวาน
อุ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่ไอ้จำบ้านหลังแรกที่เราไปเจอกันได้ป่ะ
ตรงไหน
ไอ้ตรงที่คุณบอกคุณเลยผมไปรอบนึงอ่ะที่เราเจอกันครั้งแรกอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าจำได้จำได้
เออเออผมอยู่ผมอยู่ข้างบนเหนือซูเปอร์มาร์เก็ตขึ้นมาอีกอ่ะแบบ ประมาณสองสามโค้งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงใกล้ๆนั่นเดี๋ยวก็รู้กันอีกทีนึงไปเก็บของฟาร์มของกัน
โอเคเดี๋ยวผมผมน่าจะผมน่าจะตรงขึ้นไปหาคุณเลย
Pack of Pepper คืออย่างวะ พริกไทยเหรอ
ใช่ใช่
โคตรกระป๋องไม่มีวันหมดอายุด้วยซุปเห็ดกระป๋องไม่มีวันหมดอายุ กินให้หมดเปิดกระป๋องด้วยอย่าลืม
โอเคผมผมกำลังผมกำลังตรงไปอีก
ชามช้อนส้อม ทำอะไรได้วะอาวุธเลยประชิดซ่อมเหรอ ว้าว แก้วเก็บความเย็นขยะโอ้โห ไส้กรอกสดแต่กินไม่ได้อัลมอนด์ อัลมอนด์ milk สตรอเบอรี่ milk เห็นแล้วอยากกินเลยวะเอาเอาสตรอเบอรี่ milk มากินกันดิ ดื่มทั้งหมดเลยเอาเลิกเอาชัย
คุณชอบนมรสสตรอเบอรี่เหรอวะ
อืม โอ้สุดๆอะ นมอัลมอนด์นี่ก็อร่อยนะแต่ดื่มมากๆแล้วมันรู้สึกแบบ เหมือนมันเลี่ยนๆเนี่ยไม่รู้ ขอซ่อมไปติดตัวไว้หน่อยแล้วกัน หรือว่าเราหุ้ย ใจอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไร เกิดอะไรขึ้น
มันตกใจอ่ะ
ซอมบี้หรือเปล่า
แล้วก็ เออซอมบี้น่าจะทุบกระจก เข้ามากูแทงน่ะมีซ่อมน่ะ
ว้าว นั่นมันอาวุธสังหาร
ชัดเจนได้ยินเสียงแล้วละ มันเข้ามาแล้ว
อาวุธที่ใช้สังหารซอมบี้ ซ่อม
ซ่อมเนี่ย จอห์นวิกก็ทำมาแล้ว <laughs>
โอเค โอเค ให้ <laughs>
อ่ะ
อ่ะ ผมจำได้แล้วว่ามันกดยังไง มันกด Z เปลี่ยนเป็นคนขับ
แซด
อือฮึ
แต่เมื่อกี้มันลองขึ้นไปแล้วมันสตาร์ทเครื่องไม่ติดอ่ะน่าจะ
ก็ engine มันตาย
เฮ้ยไอ้หมอกเหรอโอ้
ก็ใช่อะดิ ผมนั่งอยู่ในรถตั้งนานแล้ว
<laughs> ไอ้เขา สร้างกิวสร้างกิวสร้างกิว
<laughs> สร้างกิว
สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย
เดี๋ยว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 ตอนนี้อะได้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 
เดี๋ยวขอทำความสะอาดเสื้อผ้ารอนะ
เอาอะไรอะ
เอาแล้วแต่อะไรที่มันเท่ๆอ่ะไม่ใช่ homeless เหมือนเมื่อวานละ
<laughs> ไอ้เหี้ยคุณรู้ป่ะว่าผมก็ผมพิมพ์คำว่า home เสร็จแล้วผมกำลังจะพิมพ์คำว่า less เลย
เอาแล้วแต่เรามองว่ามันเท่ก็สร้างมา
อ๋อได้เลยผมมองว่ามันเท่ดิ homeless homeless กระทืบซอมบี้ไม่เคยเห็นหรอวะ
บัมซิมูเลเตอร์ไป
อ่าฮะเยี่ยม
homeless industry
<laughs>
แล้วดูหน้าผมเลยคุณซูมดูดิมันไม่ใช่ยังไงวะดูดิ
ไหนวะ
เออ มันหันหน้าขึ้นไงวะมันหันหน้าขึ้นได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
แย่ชะมัด
นี่คุณดูคุณดูผมเนี่ยนี่คือนี่คือผู้ที่เอาชีวิตรอดมาจากโชคโชน หน้าตาแม่งอย่างเอาเลยคุณดูดิ
ชีวิต ทำความสะอาดตัวเองแป๊บนึงเนี่ยไอตัวนั่นน่ะฆ่าด้วยซ่อมเลยนะดูดิ
<laughs> ฆ่าด้วยซ่อมอะ
เออ อาวุธสังหารยังตกอยู่ในครัวเลยเนี่ย นอนยังไง นอนหลับไม่ได้ครูไม่ได้อ่อนล้ามากพอที่จะนอนหลับ
โอเคเยี่ยม
โอ้แยกชิ้นส่วนได้ไหมเนี่ย <laughs> เราต้องเดินทางตอนกลางคืนแล้วล่ะ ไป
อ่า อ่าคุณคุณคุณเดินทางก่อนได้เลยเพราะว่าผมน่ะ เหนื่อยนะเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วอะ
หาย ซอมบี้มาเต็มเลยหมอกเลย
ผมผมนอนอยู่อะ ผมนอนอยู่ในบ้านข้าง
ไอ้หมอก เองทำไมเองถึงทำอย่างนี้อ่ะ
ๆอะไร
ซอมบี้มาบ้านนะดิ
ไม่ได้ทำอะไรเลยผมหมดแรงแล้วเนี่ย
เอาหน้าต่างลงก่อน ชิบหายแล้ว
อะไร
แป๊บนึงซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา
กี่ตัว ประมาณกี่กี่กี่ตัว
ผักผักดูผักดู
กี่ตัว มันโผล่มากี่ร้อยตัวกัน หมดแรงเนี่ย ตัวผมหมดแรงแล้วอ่ะ ผมแบบพร้อมพร้อมที่จะแบบน็อกน็อกน็อกตรงนี้อ่ะนึกออกปะ
ผัก ผักหัว
คุณอยู่ไหนอ่ะ
You want to fucking with
คุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้าน
บ้านหลังเดิมเหรอ
ใช่ ตายละ
ซอมบี้
ตัวตัวกูนี่แหละ
<laughs> ส่งมาตับอย่างนี้ไงคุณ
เฮียต้องต้องอาบน้ำล้างเสื้อล้างผ้าไปหมดเลยอ่ะโอ้โห
เนี่ย คุณทำตัวแบบเนี้ย ตอนนี้ผมนอนอย่างสบายใจอยู่
เฮ้ยมีแหวนทองด้วยอ่ะโลภอ่ะขอขอหน่อยนะ
คุณจะ <laughs> คุณจะเอาแหวนทองไปทำอะไร คุณเอาแหวนทองสดมาใส่เหรอ
ขาโมย เออเฮ้ยนาฬิกาข้อมือ เรียบร้อยเสร็จกู รองเท้าออกงานชายเสร็จกู
รองเท้าออกงานชาย
เสื้อคลุมหนัง เสื้อคลุมหนังเสร็จกู <laughs> โอ้ยโอ้ยหนักหนักมากตอนนี้ ใส่แหวนทองก่อนอ่าก็ตามด้วยใส่แหวนเงิน
ถามจริงว่าคุณใส่แหวนทองไปทำอะไรวะ อยู่บ้านเดียวผมอะมีแบบจุยเซอร์ด้วย
เอา แล้วกูเปิดหน้าต่างกูก็ปิดทำไมเนี่ยย้ำคิดย้ำทำแล้วเรา
เยี่ยม
ต้องใส่นาฬิกาก่อนนาฬิกาดูดี ในตัวมีแต่อาหารป๋องอ่ะตอนนี้
อืม เวลาคุณใส่นาฬิกา ขวาบนคุณจะมีเวลาบอกนะ
อ่าเห็นละตีสองยี่สิบ
ตอนนี้ผมผมไม่ได้นอนเต็มที่นะผมผมนอนผมนอนแล้วก็ลุกแล้วก็นอนแล้วก็ลุกอะรอรอว่าคุณจะนอนได้เมื่อไหร่
ยังไม่ได้เลยมันบอกยังไม่เหนื่อยมากพอ
เชี่ยตกใจไอ้
เอ้ยดีดิ
เมื่อกี้แบบหันหันมาแล้วแบบตอนแรกก็แบบปุ๊บแล้วแบบหันมา หันมาแล้วแบบว่าเจอคุณแบบว่ายกยกแยกแยกอะไอ้เหี้ยแล้วแบบหลังโก่งมาเลยคุณนึกว่าซอมบี้
ไม่ใช่ซอมบี้หน่วยลิงคอน
เฉย คุณผมต้อง
เฮ้ย bottle with milk คนนมมาหมอกไม่เก็บไว้เหรอในตู้เย็นมีอยู่นะ
ก็ก็เก็บไปคุณ ไปเรา
อุ้ยอาหารเต็มเลย เราเอาอาหารกระป๋องเก็บไว้ไหม
ดู
ใช่ใช่ใช่เราต้องหากระเป๋าก่อนตอนนี้
เฮ้ย pack of cigarette เหรอ
ฮะ
cigarette เตสอะนะเฮ้ยไม่ใช่
อ่าใช่บุหรี่
candy cigarette
บุหรี่รสอันนี้ไง candy ไง
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอ้านี่มัน เอ้ามันไม่ใช่บุหรี่ <laughs> มัน
บุหรี่แมวไง
มันไม่ใช่บุหรี่เหรอ
ไม่ใช่เป็นไอ้ขนมแมวอ่ะบุหรี่อ่ะเคยเกิดทันป่ะ
เกิดไม่ทัน
เออ ที่เป็นม้วนๆอ่ะแล้วก็หมกบุหรี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้วไอไอหมาฝรั่งปะ
เออเออเอองั้นแหละ
คุณคุณคุณผมมีอะไรให้คุณกินอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยพลาสเตอร์ปิดแผล สวยเก็บขโมย
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ยาแก้ปวด อืม
เฮ้ยผ้าพันแผลอะขโมย
ไหนผมเก็บมาแล้วไม่ทันผมหรอก
ไม่ทันอะไรอยู่ในตัวหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณ คุณมีหนึ่งผมมีหนึ่งกันสิทั้งนั้นอะ
เอ้ยไม่มีไม่มีอันเก็บเก็บมีแค่มีแค่พลาสเตอร์
<laughs> ผมบอกแล้วคุณอะไม่ทันผมหรอก
ดูดูไงว่าเลือดเต็มป่ะเนี่ย
สุขภาพไงคุณ
เป็น
ซ้ายมืออะซ้ายมือ
สุขภาพนั่นแหละแต่แต่ว่ามันไม่เห็น max เอช พี มันมันดำมันดำมันมืดไปหมดเลย
ฮะ
หม้อซุปซุปอะไรวะ
ซุปผมทำมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันซุปอะไรแค่แค่แค่รู้ว่ามันวางอยู่ในเตาผมก็เลยแบบอุ่นมันให้เสร็จอะ
เด็กแดกก่อนแล้วกันนะ
กินกินกิน
แล้วมันแดกในห้องน้ำ
ใช่ <laughs> กินเข้าไปกิน <laughs> เอออะไรคุณเดี๋ยวผมขี้ก่อนนะคุณก็แดกไป
เอาแล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรคุณก็กินหมดไปแล้วไง
เอาหมดไปแล้วหมดทั้งหม้อเลยเหรอ
<laughs> คุณไม่มันมันจะเหลือหม้ออยู่ในตัว
อ๋อนึกว่าแบบปัดเหล็ก
แทะหม้อไปด้วยอะไรเงี้ย
เฮ้ยหม้อมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดมันยังเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะเมื่อกี้กินไปครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้ผมแบบหมดหมดแรงแล้วคุณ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 เป็นไงบ้างวะ
เดี๋ยววางไว้กลางบ้านแล้วเออนอนนอนได้ละนอนได้ละมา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 
นอนนอนได้ไหม
นอนได้ละ เออเออ
อ่าเป็นที่อะไรเนี่ย โอเค
Open can of cream corn เอ้ย caramel corn แล้วมันกินไม่ได้อะ
กินได้ดิก็ต้อง open ก่อน คุณ
Open แล้วเนี่ย
ไหน
มันบอกย้ายไปชั้นวางแล้วก็เพิ่มเป็นรายการโปรดถือด้วยมือหลักถือด้วยมือรองทิ้งวางสิ่งของ
ครีมคอน ครีมคอนมันอาจจะเป็นของครีม คอนคืออะไรวะวางพื้นดิ
ดูดิ อ่ะเนี่ยเห็นบนพื้นป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ของกินอ่ะ มันบอกอาหารนะ
อ๋อมันเป็น
เดี๋ยวมันต้อง
มันเป็นวัตถุดิบเว้ยมันเป็นวัตถุดิบทำอาหาร
ใช่เหรอเดี๋ยวลองหยิบก่อนดิ
อ่า มันแทะไม่ได้ เอานี่เอานี่อันนี้กินได้
เดี๋ยวก่อนนะมันต้องถือด้วยมือหลักมือรองหรือเปล่าลองดูดิ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วก็แดก
บนพื้น คุณเห็นค็อกเทลผลไม้กระป๋องป่ะคุณลองเปิดมันแล้วก็แทะเข้าไป
เอ้ยหมอกสู้เปล่า เอาเอาทำไมมัน
<laughs> อะไรวะ
ทิ้งดีกว่าวะ ทิ้งดีกว่าวะ เนี่ยกินได้เหรอ
กินได้กินได้ค็อกเทลผลไม้กระป๋อง
อ๋อมันไม่เห็นมีให้กินเลยอ่ะ
อะไร
มันไม่มี option ให้กินอ่ะ
ผมไม่ได้เปิดกระป๋อง
อ๋อ
<laughs> เย้ย
แล้วก็ไม่บอก <laughs> ก็งงว่ามันกินไม่ได้
เปิดดิ
เอ้าแล้วที่เปิดกระป๋องกูหายไปไหน
เอา <laughs> เอานี่เปิดกระป๋อง
เออได้ละก็งงเอ้าก็มันอยู่ในตัวไม่ใช่เหรอ เออมีอยู่โอเคได้ละกินไปหมดละ แล้วครีมคอนเราก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ทิ้งไปแล้วแหละ
แป๊บนึงทิ้งไอ้กระปุกทองเหลืองเนี่ย
คุณเราจะไป เราไปที่โรงเรียนก่อนไหม เราผมผมรู้ว่าโรงเรียนอยู่ไหนอ่ะอุ้ยเชี่ยตกใจ
อ่าไปไปแป๊บนึง หยิบ
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค เอ๊ะอะไรอ่ะ
อะไร ก็ห้องเก็บของห้องเก็บของเล็กๆมีหนังสือการ์ตูน
มีอะไรอ่ะ หนังสือการ์ตูน ไปเถอะไปเถอะ
ไปไป เราพร้อมหรือยัง
มามาชมรมชุดหนังมาละ ตื่นตระหนกเล็กน้อย เย็นเข้าไว้
คุณเนี่ยอาวุธอาวุธสังหารคุณคุณเห็นปะซ่อม
อะไรอ่ะ
ซ่อม
โอ้ไม่เอาละใช้ได้ทีเดียวเองอ่ะไม่ทนเลย
<laughs> ก็มันคือซ่อมอ่ะ
ไม่เฮ้ย มิวแอนมอ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ร้านนมเลย
เฮ้ยร้านร้านไอ้นั่น
มีซอมบี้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 เออมีอาหารอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่มีอาหารเต็มเลยคุณลองมาดูหลังหลังร้านเลยเต็มเลย
ไหนอะ
เอ้าคุณไม่รู้จักหลังร้านเหรอ
ไม่เห็นมีเลย ถุงดำว่ะ
คุณเดินไปดู
โอ้เราก็อย่าไปเปิดมันดี ถั่วลูกไก่แห้ง
เฮ้ยผมเจอบุหรี่บุหรี่อยู่ไหนวะ นี่ไง
ชิบหายแล้วมีผีมาตัวนึง
เอ้าคุณ
ดึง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 
เอ้าเชี่ยแล้วบุหรี่ไปไหน
เออ นี่แน่มองไปที่หัว
สู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆผมสูบบุหรี่อยู่
มองไปที่หัว เปอร์นี้เปล่าที่เมื่อวานเป็นประเด็น นี่แหละแผลแรกที่ก็ได้จากซุปเปอร์นี้แหละ มอกมาสองตัว
โอ้สองตัวจากฝูงหนึ่งน่ะ
เฮ้ยแหวนทองก่อนเพชรเรียบร้อยเสร็จโจร
เชย
<laughs> เสร็จโจร
เชยไม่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 รู้มาก่อนว่าคุณเป็นโจรเก่าอ่ะ
<laughs> ขอขอรับไปแล้วกันนะ <laughs> โลกลมสลายแล้วหมอก
คุณ โลกล่มสลายแล้วนั่นแหละผมถึงได้สงสัยว่าเชี่ยคุณจะเอามาทำเหี้ย <laughs> คุณคุณ
เดี๋ยวเจอร้านร้านรับจำนำไหม
คุณจะเอามาทำใหม่วะเนี่ย
โอ้ยรถกด
อืม
เออ นี่นะ
โอเคโอเค
หิวน้ำอ่ะหิวน้ำอ่ะตอนนี้แล้วก็ชื้นด้วย รวมด้วยช่วยกัน
ไอ้ อือ
ขาขามันทุบเนื้อ
อือ
พังอย่างว่าไอ้ไอ้มีเทอร์ไลเซอร์อะไรเนี่ย ยังไม่พังแต่ก็ใกล้ละ
คุณเจอกระทะคุณเห็นกระทะผมปะเนี่ย เนี่ย
โคเรียคิงอ่ะ
เออเนี่ยกระทะนั้นโคตรแข็งแรงเลยเว้ยคุณทุบหัวทุบหัวทุบหัวซอมบี้แตกแล้วดังสนั่นเลย
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรนายเราทำอะไรเพื่อนเราอ่ะนายทำอะไรเพื่อนเราอ่ะผัก ผัก
เอ้ย เออ เออ
นี่เลยมงไปที่หัวมงไปที่หำมงไปที่หัวเฮ้ยไอ้หมอ
อะไร
เอาไม่ได้นึกว่าเห็นเห็นซอมบี้มันล้มลงไปนึกว่าโดนกดไปละ
บ้าซอมบี้มันล้มไม่ใช่ผมล้มคุณใจเย็นแช่งผมเหรอ
อยู่นี้ เออใช่
ฮะไอ้เชี่ยนี่
ฮะ
เดียสารเฮ้ยวิธีใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าว้าวโอ้โหเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ความแข็งแกร่งอ่ะมันเป็นของปีศาจแล้วล่ะ
อุ้ยเออไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละเมื่อวานอ่ะไอ้นี่แหละตรงนี้แหละแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> แผลแรกนะแผลแรกอ่ะ
เออแผลแรกเกิดจากที่นี่เลยเนี่ย
อ๋อแล้วแผลอื่นๆก็ตามมาที่โรงเรียนใช่ไหมโอเคงั้นเราจะไปงั้นเราจะไปตามรอยที่แผลแผลอื่นเฮ้ยเฮียไอ้กูมาเราเจ้าเนี่ยคุยไอ้ซอมบี้
เออ นี่ไง
คุยอะไรอะฮะ โอ้ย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 โอ้โห
ไหนวะอยู่ไหนวะ มอง
สะดุ้งเฮือกเลยเย็ดแม่
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละบอกแล้วเนี่ยในนี้แหละเนี่ยที่เข้ามาแล้วก็ไอ้ข้างในข้างนอกนี่อาจจะมีนะ
มึง
ใช่ปะ
มึง
นี่ไง
เออ
ทุบ
ไอ้ไอ้อ้าว เออ
ตายยังวะ
ตายแล้วตายแล้วโอ้เมื่อกี้ผมสะดุ้งสะดุ้งจริงสะดุ้งสะดุ้งจัดเลยแบบโอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่มันวิดีโอเทปนี่คุณ
เอาไปทำเอาเอาไว้ดูทีวีไง
ใช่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 นี่มันร้านขายเทป
ที่นี่ที่ไหน
Your Dead ไอ้เหี้ยชื่อ <laughs> ท่องจักรวาลฮะ
หมอก ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ออกไปทางไหนเนี่ย
ประตูอะคุณคุณรู้จักประตูอ้าเหี้ย เฮ้ยคุณทำไมซอมบี้มันมาเต็มเลยอะ
มันออกไปจากใช่มันออกไปจากร้านเนี่ย แล้วมันวิ่งไปทางหมอก็เปล่าน่ะ
ใช่อะดิ
ไทยเลย
กระทะ รู้จักเปล่ากระทะ
ลีโรย
กระทะ
แย่คิน
กระทะ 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 อือ อือ อือ
ไปด้วยหมอกทางนี้อีกสองตัว
มาอีกเนี่ยเนี่ย
มองไปที่หัวมองไปที่หัว
ตายวะ
ชี้ตังเมโป้งรวย
ไอ้ยินเออ
ชี้ตังเมโป้งรวยเอาตายเปล่าวะ
ตายแล้วคุณคุณคุณใจเย็นๆนะคุณใจเย็นๆมันมันตายแล้วมันตายแล้ว
เออพอพอเริ่มเข้ามือแล้วได้แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม อันเนี้ยร้านขายเทป
สองคู่มหาภัย
อันเนี้ยร้านขายเทป ร้านขายเทป
เนี่ยไม่มีป๊อปคอร์นด้วยหมอกใช่ป่ะ
เฮ้ย cooking show อ่าอันนี้มัน อันนี้ อันนี้มันเป็นของ cooking ครับผม อ่า แล้วก็ เฮ้ย wood ครับ
Home Invader
อ่า wood ครับ wood ครับ wood ครับ
มันเป็นหนังหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่เทปความรู้นี่
นี่มันมี มันมี มันมีพวกเทปความรู้ปนอยู่ในเทปหนังไว้ พวกแบบว่า cooking show อ่า
ป่ามหัศจรรย์
wood ครับอะไรแบบนั้นอะ
เฮ้ย Train Bomb
Train bomb
The Dragon in You อะไรสักอย่าง Dead Wong
Survival
Dead Wong
Return อะไรวะ Z Squad เฮ้ย อะไรอะ taxi key เหรอ เก็บ woodcraft เทปสอง
เอ้ยมีแท็กซี่เหรอ
ใช่ผมเจอ ผมเจอ taxi key แล้ว
เก็บเก็บ ไปเก็บไปเก็บไป
car zone นี่มันอะไร
มันบอกว่ามันชื้นเล็กน้อยอะเราทำไงมันดิ
ก็ปล่อยมันนะมันคงจะหายไปเอง
อ๋อเสื้อยืดเปียกอยู่ เราก็ถอดก่อนดีกว่า
ไอ้เหี้ยซอมบี้อ้าซอมบี้มันจะแดกคอกูเออ
ฮะ
เออ
ไหน
เปิดประตูมา เจอซอมบี้อยู่ข้างในโอ้ย
ทุบให้ เฮ้ยมีคอมพิวเตอร์ด้วย
แผลฉีกขาดที่กลางตัว แม่ง
เป็นไงบ้าง
<laughs> เจอแผลฉีกขาดที่กลางตัว ไม่ไม่น่าใช่เปิดสิ
เราเปิดไปดีไหม
คุณเปิดดิ ผมเปิดมาหลายประตูแล้ว
ห้องน้ำ
<laughs> คุณดูที่กลางอกผมดิ กลางอกผมแบบ เฮ้ย
อ๋อเปิดเปิดออกไปไหมดูไหม ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
อ้าวก็คุณบอกว่าเปิดก่อนไหมผมก็เปิดเลยเดี๋ยวผมรออะไรอะ <laughs> แผลที่กลางอกอะมันไม่ทำให้ผมฉลาดขึ้นหรอกนะ
ไม่ถามเลย
พร้อมหรือยัง พร้อมที่เราจะไปที่นั่น
เออไปเราไปโรงแรมไปโรงเรียน
โรงแรม
เจอกระเป๋า
คุณชวนผมเข้าโรงแรมเหรอ
โทษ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 
เฮ้ยผมเจอ ผมเจอ ผมเจอรถแท็กซี่ แล้วผมมีกุญแจรถแท็กซี่ เปิดได้ปะวะ
เฮ้ยมันมีซอมบี้นั่งงอกงอกแงกๆอยู่นั่นอยู่นะ
ปล่อยมัน ปล่อยมัน เข้ามาดิ
อีกำไรเงินว่ะ น่าสนดีนี่
คุณเลิกเอาอะไรที่มันแบบว่าไร้สาระมาใส่ตัวเองทีดิ
มันแวววาว เฮ้ยปืนลูกซอง
<laughs> เออเออ
ช็อตกัน
ที่รอบพีก่อน
อ่าฮะ
เฮ้ยผมผมผมเข้ามาได้วะเฮ้ย
กางเกงตำรวจรัฐกางเกงในสีชมพูฮะมึงเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่เป็นผู้หญิงอะดิ
ไอ้ตำรวจนี่มึงเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่
เกาะอกลายลูกไม้สีชมพู
เชี่ยเอาก็ออกลายรูปไม้ เชี่ย
เออ
เชี่ยตำรวจคนนี้แม่ง ใช้ได้นี่หว่า
ไหนดูดูลูกซองหน่อยดิ
รสนิยมใช้ได้ดิเราอะ แล้วผมเช็ค
เอ้ยขอดูหน่อยลูกซองมัน กดอะไรวะ
เฮ้ยมีน้ำมันด้วย มีน้ำมันแต่น้อยอ่ะเราเราเราต้องไปหาอันนั้นแล้วคุณคุณคุณอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
หึ
อะไรนะ
อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ตรงที่ที่เจอศพศพตำรวจอะ
<laughs> อยู่ไหนอ่ะผมรอคุณอยู่ที่ที่แท็กซี่ทุกวันเลยนะคุณคุณมาหรือยังผมรอคุณอยู่
ตอนนึงวันนึง ใช้ปืนไม่เป็นอะ
คุณมี
มันต้องใช้ยังไงเนี่ย
คุณมีปืนใช่ไหมเนี่ย
เออ ลองลองยิงไหมสักนัดหนึ่ง
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายนะคุณเห็นคุณเห็นนั่นไหม คลิกขวาแล้วคลิกซ้าย
หนึ่ ง
เชี่ยยิงไม่โดนด้วย โอเคไปเร็ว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 ซอมบี้เพียบเลย
ตาย
มันมาแล้วคุณมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
รัน รัน
ขึ้นรถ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 เร็วขึ้นรถ
เฮ้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นสิขึ้นขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว Come on man คุยคุยคุย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอผมข้อออกไปโอ้ผมขอออกไปข้างนอกก่อนนะนอกเมืองนอกเมือง
โอ เดี๋ยว มันดูมันดูทางไม่ได้ด้วยแฮะ โอ้
เชี่ย
โอ้ขี่เยอะแม่งขี่เยอะแล้วแม่งแบบแหลกๆเลยอะ
โอ้โหแล้วเนี่ยปั๊มน้ำมัน คุณผมจะบอกว่าน้ำมันไม่พอนะ <laughs> เราไป
เราขับไปให้ไกลที่สุดก่อนไหม
โอ้โหคุณแต่จูคุณดูซอมบี้ดิ
หรือว่าไง
เราจะไปไหนอะ
เราหรือเราจะเอารถเราเหลือเราจะเอารถเรากวาดซอมบี้อะ
ไม่น่าไหวนะ
ดับเครื่องชนดูแม่แบบพุ่งไปเลยอะ
ลองดูก็ได้มา
ถ้ามันไม่ work ก็อย่าเลยบอก <laughs> driver ที่ จบชีวิตมานักต่อนักก็เริ่มจากสิ่งนี้แหละ
เฮ้ยคุณซอมบี้มันไม่ตาย โอ้โห
ใช่มันไม่ตามมันแค่ลบเฉย
โอ้โหคุณเชี่ยซอมบี้เต็ม
ๆเฮ้ยข้างในมีรถด้วยป่ะน่ะ
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะเราเราจะจุกซอมบี้เกาะออกไปปะแล้วเราก็จอดรถแถวเนี้ย
เห็นแวบๆเราเราเออเออเออเอาเอาซอมล่อซอมบี้ไปที่อื่นดีกว่าแต่มันจะมันจะได้เหรอไหวเหรอน้ำมัน
ผมไม่คือ ผมผมไปละ
เฮ้ย ไอ้หมอกไอ้ชิบหาย
<laughs> เอาเฮียเอาคุณคุณไม่ออกอะไรเฮียตายไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยหมอกไอ้ชิบหาย
เอ้า คุณไม่ย้ายที่นั่งแล้วค่อยลงรถวะ เอ้าคุณตายเหรอตายเลยเหรอ
ตายดิหรืออะไรอะ เก็บปืนเก็บอะไรไหมด้วย
ผมจะเก็บยังไงอะคุณคุณดูคุณดูคุณดูสภาพดิ อ่ะคุณคุณคุณเป็นไรอ่ะ ต้นต้นคุณเป็นไรอ่ะ
หน้ามืดอ่ะ
คุณเป็นไรอ่ะ <laughs> คุณคุณเป็นไรอ่ะมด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 กัดคุณเหรอ มดเป็นฝูงเลยปะ
โอ้ยหมอกแทนที่จะขับไปต่ออีกหน่อยนึง
อุ้ยคุณเดี๋ยวนะคุณคุณตายคุณตายแล้วคุณไม่ไม่ไปไหนเลยเหรอคุณแบบคุณไม่กลายร่างด้วย
เอ อโคตรโกรธ กายดิ
ผมเห็นคุณนอนอยู่ที่พื้นอ่ะเป็นศพเป็นซาก
เออนั่นแหละ มันมันมันโดนรถทับอยู่มั้งมันเนี่ย
เฮ้ยคุณเนี่ยผมรอดละ ไปนะ
เนี่ยติดเชื้อซอมบี้รู้สึกอยากกินเนื้อคนเนี่ย
<laughs>
ไอ้หมอกไอ้ชิบหาย
ใครทำคุณอ่ะ
อยู่บนไซเหมือนเดิม
<laughs> ใครทำคุณเหรอ อุ้ยคุณเชี่ย
เรียบร้อยเวรกรรมมันมีจริง
<laughs> เชี่ยนะ เอ้ย
ตายตาย
ไม่ตายหรอกผมผมจะตายได้ไงผมจะตายได้ไงก่อน
ตาย